สวัสดีคุณผู้ชมครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม ROV ครับผม วันนี้ผมเล่นเป็นซานิส โอเคมันไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ผมจำได้ว่ามันชื่อซานิสอะไรอย่างนะโอเค มาแต่ part ที่5ละนะ โอเค <laughs> ห่างหายกันไปนานเกมนี้ เอาอย่าง มา อะไรกัดหัววะ โอเค ผมข้ามเลยแล้วกันตรงนี้ โอเคมาแล้ว ไป มันบอกให้ skill 2อ่ะ เราต้องฟาร์มใช่ไหม ใช่เราต้องฟาร์ม ผมว่าน่าจะฟาร์มไม่ได้ปะ ยังไงก็ต้องตีว่ะ โอเค คิดพี่ถามมาแล้วรู้สึกว่าเสียงจะดังไปหน่อยนะ โอเค ผมปรับลงนิดนึงละ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ นาตายา โอ้โห โอ้เดี๋ยว ไม่ได้ว่ะ มันมีคนฟาร์มเยอะมากอะ ไม่ถ้าเราฟาร์มทั้งก๊กเนี่ยมันคงไม่ใช่นะบาลิน โอเค ให้ไอ้กระรอกมันฟาร์มแล้วกัน กระรอกหรือเปล่าวะ เออกระรอกกันแหละ เราฟาร์มไม่ได้วะปัญหา แม่งทีมอีกคนดูดิ อีกคนแม่งหนีดซ่าน่ะ คนตีนด้วยเฮียกูจะผ่านเอิร์ธฟ้าไงวะเนี่ย เออนั่น มันมาแบบมารุมว่ะ ไม่ได้2 รุม 1กูไม่สู้ดิ เออ อ๋อโอเคเขาก็ได้เฮีย เอามึงช่วยกูสู้ในรอบนี้ แม่งดันฟาร์มหมดไอ้เฮีย อะไรวะเดี๋ยว ต้องเอานาตาย่าก่อนไม่ได้แล้ว เฮ้ยคาดทัดเลย เอ้ยโอ้ไม่ไหว โอ้ไม่ไหว เออยังไงก็ต้องสู้วะ โอเคถอย ใจเย็นเกมไม่ค่อยเล่นถอยก่อน ชิบหายแล้วพี่กู เอ้าไอ้เฮียนี่แม่งเสือไปยืนเฉยๆมึงสลับกัน อยู่เฉยๆไม่ได้นะเฮ้ย โอเคมันมาแล้ว เฮ้ย ไปเอาว่ะ มึงจะตีป้อมไงกูค่อยมาดูเนี่ยประเด็นอะ <coughs> ไม่ได้ว่ะ มาฟาร์มกูต้องฟาร์มแล้วไอ้เหี้ย ไม่ฟาร์มมึงตีทั้งวันก็ไม่จบอ่ะ ไป เปิดอันติใส่แม่งทุกท่านี่ ไม่ได้ต้องใส่อันติแล้วมันตายยากตัวนี้ โอเค ไปไหนแล้ววะ กระลอกไปยังไงเนี่ยกระลอก กระลอกสู้ๆ <coughs> กระลอกน่าจะไหวอยู่ ไหวจริงด้วยไอ้เหี้ย ถ้าไม่เล่นไป <coughs> เดี๋ยว <laughs> ไอสัตว์ก็รู้ดีมี โอ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้ขี้ยแม่ง ไปไหน โอเคเราฟาร์มต่อเลยกว่า เอ้ยไม่ได้วะ ที่ฟาร์มแม่งก็อยู่ใกล้ไกล วิ่งใส่ได้ อืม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  เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวนะกูฟาร์มก่อน สวย วิ่งใส่วิ่งใส่ โอ้มันรู้ว่ากูจะมาปะ แม่งรีบไปเลย กูออกมั่วมาตอนนี้เออกูลืมไปว่าซานิ ไม่เอามาแรงว่ะชิบหายแล้ว พอกำลังสนับสนุนอีกจัดไป อ้าว มึงไม่ต้องขอแล้วมั้งทรงนี้ไอ้เหี้ย เออกูตีก็ได้เป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยนาตาย่าไป นาตาย่าไปกลางแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งดูดูดู วิ่ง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 ซัดแม่งเลย แม่งหนีอย่างไวเลยวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ <laughs> เนี่ยกูฟังไปก็ได้ ไอ้สัตว์โทรศัพท์มีปัญหาแล้ว เซตด่วนเซตด่วน ไอ้เหี้ยคลิป แม่งจะจบวันไหนวะเนี่ยตีมา5 นาทีแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าเข้าใกล้มันนะเข้าใกล้มัน เอ้ยเอาดิ เอานี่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  ฮะ ไอ้ยา <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยเอามันหนีได้วะ อย่างน้อยก็ไล่ไปไกลได้ ไวโอมาไวโอมาไอ้เหี้ย นะช่างมันแล้วกัน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ซานิกูตีไม่เข้า ไอสัตว์มึงก็มา กลางหมูไอ้เหี้ยมึงไม่ดูใต้วะ กูไฟเองก็ได้เอาดิ มาอะไร รับล่อๆวะไม่ชอบปะเนี่ย มารับล่อๆเหรอหรือป้อสังหารไอ้เหี้ย แม่งห้าวไปไหนวะ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวฟูลมุน อย่า ให้ท่านได้ทุกดอกที่ต้องการเป็นไงล่ะมึง ไอ้ดาดากูไปไม่ได้โอ้ ไก่ขันเหี้ยอะไรล่ะ แม่งคลิปก็มาเร็วเกินมามึงรีบมาไปไหนเนี่ยฮะ ไอ้สัตว์มึงรีบเหรอ คลิปแม่งรีบไว้เหี้ย มาตีป้อมตีป้อม ป้อมจงแตก สวย กูไปฟาร์มแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่ง กูไฟแม่งเลยไปฟาร์มแม่งเลยสัตว์ อ๋อโอเคหนีไป ไปไหนก็ไปไอ้เหี้ยไม่สนใจมึงกันหรอก ตีป้อมมันจบสิ้นไป ดูเลือดคลิปเลือดคลิปสวยเป็นยังไงล่ะไอ้น้อง <laughs> ป้อมแตกนะไม่มานะเหี้ย กูดันป้อมอย่างเดียวอะ มาทำเหี้ยอะไรล่ะ นาตายามากูถอยก่อน <laughs> กูสลาดไงกูไปฆ่ากูไม่สู้กับมึงหรอก ไอสัตว์ สู้ไงชนะมันได้อีกนาตายานะต้องใจเย็นๆมาทำเหี้ยอะไร มันเป็นอะไรวะ มันเป็นลูกวูล์ฟเวอรีนหรือเปล่า ขอบคุณที่ไม่ให้กูฆ่าไอ้โง่แม่งเย็ดเป็ด <coughs> คอเป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเน็ตปิง95เมื่อกี้นี้ใช่หรือเปล่าวะ มึง ตีป้อมอย่างเดียวดู กูเดี๋ยวนะ กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง กูวิ่งกูไปสู้กับมึง กูไปสู้กับมึง กูไปสู้กับมึงหรอกไอ้เหี้ย ถอยก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวใจเย็นเนาะต้องใจเย็น เป็นยังไงล่ะมึงเจอเกียนอะ เราจะไม่เสี่ยงมาไอ้นี่ตัวเดียวไม่ต้องกลัวเหี้ยหรอกมั้งใส่เลย ไอ้ไง กลัวไปนะนี่กลัวเหี้ยเอาโอ้โห กูผลักกูทีเดียวเนี่ยแม่งปิวโคตรไกล ฮะ เป็นอะไรไปไอ้ยักษ์มึงข้าวเหรอเมื่อกี้นี้เอาสัตว์มานาหมดไอ้เหี้ย มานากูหมด เอ้ย ตานี้แม่งก็ใช้อันตีมานาอีกอะไรวะ ฟันเฉยๆนะมันใช้มานาทำแมวอะไรล่ะเดี๋ยวๆๆกลางอันตรายแล้ว ก็ค่อยเป็นค่อยไป กลางอันตรายใจเย็นก่อน ทำเหี้ยอะไรอยู่ไอ้น้องทำเหี้ยอะไรอยู่ ฮะ ฮะอะไรล่ะอะไรล่ะ นาตาย่าสวย นาตาเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงยิงไปไหนนะนั่น ลนหนีเหี้ยลน ลนอะ รีบไงเพื่อนรีบเพื่อนรีบตีไง กูว่าไอ้มาแล้วไอ้เหี้ยกูดีก่อนละ แล้วก็มึง <laughs> กูไปสู้กับมึงอ่ะประเด็นอ่ะ เดี๋ยวนะกูต้องเฝ้าก่อนเฝ้าก่อน ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์คนเพชรเพชรคนยักษ์แล้วมึงไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะ <laughs> กูมันตีหมดเหี้ยมึงไถเหี้ยอะไรล่ะ กูมันตีหมดใจเย็นดิ นี่ไปไหนวะ ต้องทำอะไรของมึงอ่ะเอออ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ย เออ เต็มเต็มเลยเหี้ยดอกนี้ สตันเลย ตีป้อมก็ตีป้อม เรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอ้ยสัตว์เน็ตปิงหรือเปล่าเน็ตปิงก็เนี่ย เหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์คลิปเข้าเร็ว คลิปเข้าฟ้าว่ะ นี่สวย อีด้านนี้ด้านนี้ ป้อมด้านนี้รอบนี้ ชึบ ชึบชึบ ไอ้คนยักษ์มาอีกแล้ว กูไม่สนใจมึง <laughs> เดินผ่านกูไม่สนใจกูตีป้อมอะ แสดงว่ามึงทอแล้วมึงทอแล้ว ไอ้สัตว์มันเหี้ยอะไรล่ะ อันยากกูเห็นหลายรอบแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดตายสิเหี้ย <laughs> อ่อนอ่อนไอ้น้องอ่อน เดี๋ยวนะ อันตีกูใช้ไม่ได้เหี้ยใช่ไหม กูต้องใส่ยังไงวะเนี่ยใส่ยักษ์พลยักษ์ที่เหี้ยได้กัน กูหงิดกับมึงมากแล้วไอ้หน้าหีอ้อหอ เฮ้ยได้การว่ะ แม่งอะ โอ้ ดูก่อนดูก่อนใครได้ MVP ปะใครได้ MVP แม่ง90เลเวลเหรอ คืออะไรวะ ของขวัญพิเศษ ไอสัตว์กูเพิ่งเวลอะไรวะไม่รู้ที่อะ ยังไม่ถึงเวล10เลยซ้ำไปนะ MVP ครั้งที่4ไอ้ยะจริงว่ะได้ MVP จริงด้วยไม่มีคนกดไลค์ให้กดไลค์กดที่อะไรให้เลยสร้างแม่งไม่สนใจละ อ๋อกูได้12โอ้โห ไม่น่าได้อะไร โอเค ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผม วันนี้ก็ <laughs> บ๊ายบายครับ